สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้ทุกๆท่านอยู่กับเพิร์ดนะคะ แล้วก็คือจะบอกว่าเป็นรายการใหม่แล้วกัน วันนี้มาชวนคุยแล้วกันนะคะ ในส่วนของ Forex ค่ะ จริงๆ คลิปนี้คิดแล้วคิดอีกอะคิดอยู่นั่นแหละ คิดมาสัก 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ว่าจะทำดีไม่ทำดีแต่ว่ามันก็ หลอกหลอนอยู่ในหัวเนาะจนสุดท้ายก็เลยมาทำก็ได้ คือที่ลังเลเนี่ย เพราะว่าไม่รู้ว่าทำออกไปแล้วจะได้ผลดีหรือผลเสียมากกว่ากันนะคะ แต่ว่าคิดว่าอยากเป็นอุทาหรณ์เตือนให้มือใหม่ละกันเนาะเผื่อว่าได้ฟังประสบการณ์ของเพิร์ดแล้วจะช่วยให้มีความระมัดระวังในการเทรด Forex มากขึ้นนะคะ ก็เลยอ่ะตัดสินใจพลีชีพเอามาลงละกันเนาะด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ แล้วก็ <laughs> ถ้าชอบก็ดูกันเยอะๆนะคะ ถ้าไม่มีใครดูเราก็ไม่ทำแล้วเนาะอ่ะโอเค เข้าเรื่องก็ตามที่เกริ่นไว้บนปกเลยนะคะ ว่าเพิร์ดจะมาแชร์ประสบการณ์ความผิดพลาด จนทำให้พอร์ตติดลบถึง 1,500 เหรียญ จะบอกว่า 1,500 เหรียญเนี่ยจากทุนเท่าไหร่รู้ไหมคะ 1,900 <laughs> ฟังแล้วก็สยองอะพูดเองยังสยองเองเลย แล้วก็จะไม่ได้มีภาพที่แคปไว้นะ แต่ เรามีอีเมลมาเป็นหลักฐานให้ดูว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แบบว่ากุเรื่องขึ้นมาเล่า เฮ้ยติดจริงหรือเปล่า หรือว่าพูดไปอย่างนั้นแหละ โอเค เข้าเรื่อง ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเพิร์ดยังเป็นมือใหม่อยู่นะ ใน Forex นะคะ เพิร์ดเริ่มเทรด Forex ทีหลังหุ้น จริงๆอ่ะเริ่มพอๆกันเริ่มหลังหุ้นนิดเดียวเอง แต่ว่าก็คือเทรดไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนมั้งคะ ก็เกิดการพอร์ตแตกขึ้นนะ พอพอร์ตแตกไปเมื่อปีที่แล้วก็เลย เลิกไปนะ ถ้ามีใครอยากฟังว่ามันแตกยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้นะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ในตอนถัดไปนะคะ โอเคว่าจะเข้าเรื่องไม่ได้เข้าสักที <laughs> พอพอร์ตแตกไปเพิร์ดก็เลยพักการเทรด Forex ไปก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่งได้เริ่มกลับมาเทรดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือ 3 เดือนที่แล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่า ขึ้นขึ้นลงลงเป็นรถไฟเหาะเลยเนาะ คือเพิร์ดก็ได้กลับมาเริ่มเทรดอีกครั้งตอนที่ทาง Money Hero ของเราเปิดคอร์ส Forex นะคะ แล้วก็ได้เรียนก็เลยได้เริ่มเข้าใจเริ่มเห็นภาพในการเทรดมากขึ้นเนาะ แล้วก็เราอาจจะมีประสบการณ์ในการดูกราฟดูอะไรออกมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้กล้า comeback กลับมาอีกรอบหนึ่งนะ ทีนี้ตัวที่เพิร์ดติดหนักๆอยู่ตอนนี้ก็คือ EUR USD นะคะ หรือย่อๆว่า EU นั่นเองนะ มันเกิดขึ้นตอนที่เรา sell ลงมาจากยอดเลยนะ แล้วก็โอ้โห ได้กำไรไปหลายช็อตมาก ปิดแบบพอถึงแนวรับเราก็ปิด ถึงแนวรับเราก็ปิดแบบนี้นะคะ จนวันนั้นเกิดโลภอะมันแบบ เอ้ย อยากได้100เหรียญอะตอนนั้นได้ 85 แล้ว เหลืออีก 15 เหรียญ มันลงมาเยอะแล้วนะ แต่ว่า 15 เหรียญเองนะ ขอเปิดออเดอร์ตรงนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะรีบปิด แล้วก็จะได้กำไรครบ100เหรียญตามเป้า อันแน่ เป้าหมายฟังดูดี ปรากฏว่าก็กด sell sell ปุ๊บ วันนั้นมีข่าวไปแล้วตอนทุ่มครึ่ง แต่ว่าเพิร์ดลืมเช็คค่ะว่ามันมีตัวเลขออกอีกตัวหนึ่งตอน3ทุ่มนะคะ เวลาที่ Forex มีข่าวเนี่ยจะมีความผันผวนมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนลากกราฟได้มากค่ะ จังหวะที่เราเปิดเนี่ยน่าจะ2ทุ่ม57หรืออะไรประมาณนี้ พอ3ทุ่มปุ๊บ ที่เราเปิด sell อยู่ใช่ไหมคะ มันก็กำไรลงมาหน่อยนึงแล้วนะ แบบประมาณ 9 เหรียญ10 เหรียญ เฮ้ย ถึง 15 ฉันจะปิด มันมาถึง 13 ค่ะ จากนั้นมัน shoot ขึ้นฟืดขึ้นไปเลย นี่ก็ช็อกนะคะ แล้วก็ hedging ไม่ทันเนาะ ไป hedging อีกทีนึง อ่ะ การ hedging นะคะ คือการเปิดออเดอร์ในทางตรงข้าม อย่างก่อนหน้านี้ที่เพิร์ดติด sell ไว้นะคะ เพิร์ดก็จะต้องเปิด buy เพื่อทำการ hedging ล็อกการขาดทุนให้มันอยู่แค่นั้น สมมติกราฟมันก็จะวิ่ง ขึ้นลงอย่างเงี้ย เราก็จะขาดทุนเป็นระยะอยู่แค่นี้ ไม่ขาดทุนไปมากกว่านี้นะคะแล้วก็ถึงเวลาเราก็ทำการแก้ hedging นะคะ เพื่อให้พอร์ตของเรากลับมาอยู่เท่าทุนหรือว่ามีกำไรค่ะ เพิร์ด hedging ช้าด้วยแหละ คือเราไม่อยากติดไง เราเพิ่งหลุด hedging มาก่อนหน้านี้ แล้วก็เพิ่งเป็นอิสระได้ประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ แล้วก็เฮ้ย ฉันไม่อยากติดแล้วอ่ะ มันกว่าจะแก้ได้เนี่ยปวดหัวแล้วก็ยาวนานมากๆ ก็เลยรอรอเสร็จมันไม่ลงอ่ะ มันแบบ มันกลับตัวแล้วมันกลับตัวเป็นขาขึ้นจริงจัง ขึ้นจนบัดนี้อะค่ะ เป็นเดือนแล้วยังขึ้นอยู่เลย ก็เลยสุดท้ายต้องทำการ hedging ตอนนั้นที่ติด hedging ช็อตแรกเนี่ย ติดลบประมาณ 200 กว่าเหรียญ เป็นไงล่ะ ได้ 85 เหรียญ จะเอาอีก 15 จะได้ครบ 100 ขาดทุน โดนลากเข้าไปขาดทุนไป 200 กว่าเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกของสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ การเทรดชนข่าว คือถ้าเราตั้งใจจะเทรดชนข่าวเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้คือไม่รู้ไง คือเช็คไม่ดีไม่รอบคอบเองว่าตอนนั้นเขามีข่าว ข้อผิดพลาดที่ 2 นะคะ ก็คือ ตั้งจุด hedging ไกลเกินไป คือจริงๆอะตั้งไว้ใกล้กว่านั้นแหละ แต่ว่าไม่ยอม hedge เพราะว่าไม่อยากติด คิดว่าเขาแค่เด้งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมา เราก็เลยไม่ตั้งจนสุดท้ายมันแบบจนมันทะลุต้าน ไม่แน่ใจว่า time frame 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงเนี่ยแหละ เราถึงจะยอม hedging อ่ะ ซึ่งทำให้จุด buy และจุด sell เนี่ยห่างกันเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ขาดทุนเยอะค่ะ โดยจริงๆแล้วถ้าจุด hedging มันใกล้กันนะคะ เราจะสามารถแก้ไขได้ง่ายค่ะ แต่ว่าถ้าจุดมันห่างกันแบบนี้ยิ่งห่างมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแก้ยากเท่านั้นค่ะ พลาดไป 2 แล้วนะ ยังไม่พอ ติดลบไป 200 กว่าใช่ไหมก็เราก็ปล่อยไปก่อน จนมีวันที่มาแก้ในช็อตต่อมานะคะ คือเห็นว่าราคาเขาเริ่มเป็นเทรนด์ชัดเจนแล้วล่ะเขากลับตัวแล้วจริงๆที่จะขึ้นนะ เราก็เลยตัดสินใจจะแก้และโอเคเห็นราคามันย่อลงมานะคะ แล้วก็ใกล้จะถึงไม้ buy คือตอนนี้เพิร์ทขาดทุนไม้ sell อยู่เนาะแต่ว่าได้กำไรไม้ buy แล้วก็โดนลากขึ้นไปใช่ไหมคะ ทีนี้ราคาวันนั้นเขาทิ้งตัวลงมา แล้วก็อยู่ใกล้ๆไม้ buy ของเพิร์ทความงกก็คือแบบเฮ้ยมันจะมาถึงไม้ buy ฉันแล้วอะต้องรีบปิดนะ เดี๋ยวกำไรมันหาย เดี๋ยวกำไรที่ไม้ buy เราที่มันฟ้าๆอยู่ได้กำไรอยู่ ซึ่งตอนนั้นกำไรประมาณ 30 กว่าเหรียญหรือไงนี่แหละ ก็เลย รีบปิดเสร็จมันเผอิญว่าเป็นแนวรับพอดีค่ะ มันก็เด้ง แล้วมันไม่ได้เด้งนิดเดียวนะ มันเด้งแบบทะลุแนวต้าน ทะลุแนวเดิมไปอีก คือเด้งกลับตัวแล้วไปต่อไปอีก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนแบบ คือ forex มันจะค่อนข้างหลอกบ่อยเนาะ หลอกบ่อยกว่าหุ้น ทีนี้พอมันไม่ลงจริงๆ มันกลับตัวแล้วขึ้นไปอีกอะค่ะ ทำให้พอร์ตเพิร์ทติดลบเยอะกว่าเดิม จากเดิมที่ลบ200ใช่ไหม แล้วก็ดันไปปิดไม้ hedging ไปแล้วนะ ตอนนี้ช็อตต่อมาก็คือมันลบไป600เหรียญ ซึ่งในที่สุดก็ต้อง hedging ไว้อีกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้โดนลากไปเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่พอร์ตจะแตกอีกรอบหนึ่งนะ กลายเป็นตอนนี้แทนที่จะได้กำไรมาแค่30 กว่าเหรียญ แต่ว่าโดนลากให้ติดลบเยอะไปกว่าเดิมอีก 400 กว่าเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรทำข้อที่ 3 ก็คือ ถ้าติด hedging อยู่แล้วไปปิดไม้กำไรก่อน ที่จริงเราควรจะพยายามลดไม้ที่ขาดทุนให้ได้ คือถ้าไม่ติดเยอะเกินไปเนี่ย พยายามปิดไม้ขาดทุนไปได้เลย นะคะ แล้วก็ปล่อยไม้ที่ถูกทาง ซึ่งก็คือไม้ buy เนี่ย run กำไรไปก่อนนะคะ แล้วต่อค่ะ ติดลบ 600 ก็ยังไม่สาแก่ใจนะเพิร์ทก็ปล่อยทิ้งไว้นิดนึง ระหว่างนั้นก็มีทำกำไรเพิ่มขึ้นไปบ้างค่ะ คือเนื่องจากเราก็ยังพอมี margin ที่เหลือที่จะเล่นได้ เราก็สามารถเปิดไม้เล็กๆไประหว่างทางเนาะ เก็บกำไรเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ จนมีวันหนึ่งจะมาแก้อีกแล้วอ่ะ เป็นวันที่เขาจะออกข่าวอีกรอบหนึ่ง เขาก็จะมีความผันผวน คือกราฟก็จะค่อนข้างแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะอะไรเงี้ย เอาอีกแล้วค่ะ อันนี้ทรงเดิม ก็คือมันลงมาใกล้ๆไม้ buy เรา เฮ้ยมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว เดี๋ยวเราปิดนะ เผื่อว่าถ้าเกิดมันลงมาลึกกว่าไม้ buy เราเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเปิด buy ข้างล่างต่อ เพื่อ hedging ก็ได้ หรือว่าเราอาจจะแก้ไปเลยอะไรอย่างนี้อ่ะก็อันนี้คือผิดซ้ำเดิม และรอบนี้นอกจากจะผิดซ้ำเดิมแล้วนะ ยังประมาทด้วย เพราะว่าเป็นช็อตที่จำได้ว่าออกไปบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ไปกับคุณแม่ แล้วก็เหมือน ปิดไว้แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันก็ลงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้สนใจออเดอร์ ปิดปุ๊บก็ปล่อยฟรีนะคะ ปล่อยไม้ sell ที่เหลือไว้ฟรีไป แล้วก็คุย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 พอเดินกลับมาบ้านค่ะ อันนี้แหละหายนะบังเกิดจริง เปิดมาอีกทีคือลบ 1,500 เหรียญจากพอร์ต 1,900อันนี้ช็อกจริง แล้วก็เราก็เลยต้อง hedging ตรงนั้นไว้อีกรอบหนึ่งกลายเป็นตอนนี้กรอบ hedging เราจากเดิมที่มันแบบมันแค่เนี้ย แล้วมันก็พอเราพลาดรอบแรกมันก็ห่างไปอีกแล้วนะ ตอนนี้มันห่างแบบขนาดนี้แล้วอะ ที่สำคัญคือ margin มันใกล้เต็ม เราไม่สามารถเปิดออเดอร์พร่ำเพรื่อได้อีกแล้ว คือเราไม่สามารถพลาดได้อีกแล้ว ไม่งั้นพอร์ตเราก็จะแตกนะคะ เพราะว่าเราจะขาดทุน ถ้าเราขาดทุนมากกว่า 1,900 เหรียญเมื่อไหร่ก็คือพอร์ตเราแตก เขาจะเคลียร์ออกไปหมดเลยก็คือ 1,900 นั้นจะหายวับไปกับตา พอมาเจอว่ามันลบ 1,500 ก็ จำใจต้อง hedging ต่อค่ะ เพราะว่ามันก็ยังไปต่อ เพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดในตรงนี้ก็คือย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นข้อเดิม อย่าปิดไม้กำไรก่อนค่ะ ถ้าติด hedging อยู่ ให้พยายามปิดไม้ขาดทุน หรือว่าถ้าขาดทุนเยอะให้พยายามลด lot size เอา ห้ามปิดกำไรในไม้ hedging เข้าพอร์ตก่อนเด็ดขาด แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เสริมมาก็คือห้ามประมาท โดยเฉพาะถ้าเป็นการแก้ hedging ถ้าปิดออเดอร์หรืออะไรเกิดขึ้นก็คือควรจะเฝ้านะคะ ไม่ควรแบบเปิดไว้แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่นะ ไม่งั้นจะเจอความสยองแบบนี้นะคะอ่ะโอเค ตอนนี้จะเล่ามาถึงแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปมันค่อนข้างยาวแล้วล่ะเพิร์ดว่า ถ้ามีคนสนใจดูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อแล้วตอนนี้พอร์ตแตกหรือยังนะคะ ต้องบอกว่ายังไม่แตก แล้วก็ตอนนี้เหลือติดลบประมาณ 500 เหรียญค่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพิร์ดแก้ยังไง เพิร์ดทำยังไง ทำไมมันถึงลดน้อยลงนะคะ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะ ก็พยายามเล่าให้ง่ายให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนมากที่สุดนะคะ แต่ว่าก็ ไม่แน่ใจว่าชัดเจนพอไหมเนาะ มีอะไรสงสัยก็ ถามกันได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เกริ่นไว้ก่อนว่าความบงยังไม่จบแค่นี้ ลบ 1,500 เหรียญยังไม่ใช่ที่สุด ยังมีความบงความหาทำที่เดี๋ยวจะเอามาแชร์ในตอนต่อไปนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆมือใหม่นะคะ ว่าอย่าพลาดแบบนี้อย่าหาทำเนาะ ก็ Forex เป็น high risk high return เนาะถ้าเราทำกำไรได้ถูกทางจริงเนี่ย มันสร้าง cash flow ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ทาง Money Hero ของเราก็มีสอนด้วยนะ เราเพิ่งสอนรุ่นที่ 3 ไปเนาะ ก็รอติดตามดูนะคะว่าจะเปิดรุ่นต่อไปเมื่อไหร่เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือนเนาะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ส่วนใครอยากติดตามข่าวสารจากช่องเราก็สามารถแอดไลน์ @moneyhero ไว้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย